บอสไม่ทิ้งอินโดหรอกฟิลิปปินส์เป็นมาอินโดผู้อินโดน่ารักมากคนเขาก็น่ารักอีวานก็น่ารัก ฟิลิปปินส์ ไม่ได้ว่านะ ให้กำลังใจอุ้มเยอะๆเถอะ ให้กำลังใจควีนอุ้มเยอะ เสน่ห์ก็แพ้เมียนมา ความ elegant สง่างามตระหง่านก็ยังแพ้เมียนมา พูด speech ก็แพ้เมียนมา อุ้มต้องสู้อย่างสุดๆหนักๆเลย กับอินโดนีเซียให้ไปได้เข้าใจไหม เอาพูดก็พูดเราไม่ได้บอกว่ามันลำเอียงเข้าใจไหมเธอแล้วเจ้าภาพด้วยพี่อาร์ตี้พูดถูกไหมคะ อีเมียนมาสว่างวาบเลยไม่แรงค่ะเรื่องจริง แต่ฉันก็บอกว่าอุ้มอาจจะ top 10บอกเลยว่า top 10อุ้มมงไปเลยค่ะจบ กล้าดียังไงมามงอิงฟ้ายังได้รองหนึ่งเลย แล้วอุ้มกับอิงฟ้าคืออะไรพูดก่อน จะมงก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกแต่นี้บอกเลยว่าอาจจะแบบว่าน่ากลัวมากสำหรับอุ้มณตอนนี้นะ ยังไม่เจอจรัสเฉิดฉายเท่าไหร่นอกจากแต่งตัวสวยๆยัง ไม่เจิดเธอเพิ่งเข้ากองใจเย็นๆค่ะ พี่อาร์ตี้พูดถูกไหมคะ อุ้มกับฟิลิปปินส์อุ้มกับเมียนมา อุ้มกับอินโดนีเซียน่ะ แข่งกับอินโดนีเซียก่อนอีเมียนมาลอยลำไปแล้ว เมียนมาทะลุวาบแล้วคนเมียนมาก็ support นางงามเขามากกว่าคนไทยอีกคนไทยกูเห็นสาบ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  สิ่งที่อุ้มโดดเด่นก็คือเอา performance ไปให้โดดเด่น แค่นั้น เพราะนี่ไม่ expect คาดหวังอะไรกับ speech ใช่ไหม ความมั่นใจก็ยังสู้น้ำพัชรพรไม่ได้ เราจะไปเข้า top 10ได้ยังไงเข้าใจไหม หุ่นสับสู้โกโก้ได้หรือยังใช่ไหม elegant สู้สุภาพรได้ไหม ไม่ได้ว่าไม่เชียร์น้องอุ้มนะแต่แบบว่าเราก็ต้องดูความเป็นจริง เข้าใจไหมเธอ